เอาละครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Call of Duty Road to Victory Story Mode Part ที่ 2 นะครับผม โดยด่านที่ 2 มีชื่อว่า Scavenger Hunt นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดในส่วนของโน้ตออกไปนะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับผมเอาละผมไปกันเลย let's go เซนต์เมียอิกลิสประเทศฝรั่งเศส วันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944
Pinned in good. We've got to find a way to get out of here.
โอเคครับผมเริ่มฉากแล้วนะครับผม มีทหารอยู่แล้วสองคน ช่วยด้วยเพื่อนศัตรูมาอยู่ข้างหลังฉันอ้าวอ้าวเพื่อนเราตายอีกหนึ่ง ไปผมควบคุม machine gun เร็ว โอเคคุมปืนกลกาดเข้าไป นี่ครับผมปืนกล ยิงใส่ผู้ทหารเยอรมัน มาสิเพื่อนยิง เอานี่อีก ไปไหน หมดหรือยัง เอานี่ไงมาอีกค่อนข้างควบคุมยากทุกคนระบบเกมนี้ ควบคุมมุมกล้องยากมากเลย โอ้มาเยอะมาเยอะครับผม สาดเข้าไปครับสาดไม่ยั้งกระสุนไม่จำกัดครับปืนกลเอายิงไม่โดนนี่โดนแล้วโอ้ยตรงนี้อีก ออกมาแล้วเพื่อน ไม่โดนออกมาออกมาออกมาให้หมดผู้ทหารเยอรมันออกมาให้หมดเลยเข้าโอ้ตรงนี้เคลียร์มีอีกหรือเปล่า เอานี่ไงยังไม่หมด โอเคผมน่าจะมาทางนี้ทางเดียวแล้วจะไปไหน ออกมาอย่าหลบไอ้หนู แตกหมดหรือยัง โอเคครับผมหมดแล้ว Objective complete ไปผมตามเพื่อนไปเลย ใส่เพื่อนเฮ้ยทหารเยอรมันนี่ เยอรมันทหารเยอรมันฆ่าเขาเร็วเข้า มันหายไปไหนแล้ว นี่ไงสวยแตกไปหนึ่ง นี่อีกเอ้ายิงไม่โดน สวยดูนั่น MG42 โอเคผมคนคุมปืนกลตายแล้วไปผมเดินหน้าเลยเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อ ตรงนี้มีอีก ยิงเข้าไป2ตัว ตายตายหนึ่งอีกหนึ่งตัว ระเบิด โอเคหลบหลังกำแพงครับ อยู่ไหน ยิงยากยิงยากเอาตรงนี้ก่อนเลย โอเคตายอีกหนึ่ง ที่ไปตายสักทีวะ งัด M1 มา เอ้ยรถถัง เว้ยแล้วรถถังมา หลบหลังกำแพงเข้าไว้เพื่อน ไอ้นี่อีกหนึ่งตัว หัวแตกระเบิดอีกแล้ว เราต้องเข้าไปกำจัดคนควบคุมรถถังหรือยึดรถถังนั่นเองนะผม แต่ต้องเคลียร์ทหารพวกนี้ก่อนไม่งั้นเข้าไปไม่ได้ มาอีกมาอีกมาอีก ระวังนะรถถังมันยิงรัวแล้วมันแรงนะทุกคน โอ้ยยิงระเบิดอีกแล้ว โอ้ยรถถังยิง ตรงนี้อีกตรงนี้อีกหัวแตก นู่นอีกสวย2 นัดพอครับยิงตัว นี่อีก หามุมยิงสลับซ้ายขวาไป โอ้นี่ใกล้ๆเลย หมดหรือยังนั่นไงมาอีกโอ้ทหารเยอรมันมาอีกเอ้ามันไปเล็งรถถังแป๊บนึง ยิงทหารซิ ระเบิดมาไม่ยั้งเลยครับผู้ทหารเยอรมันปามาไม่พักเลย มันเล็งรถถังอย่างเดียวเลยวะ หมดหรือยัง มาอีกเหรอนั่นไงเอ้ายิงไม่โดนสวยตาย มีอีก หมดหรือยังตรงนู้น ตรงนี้เคลียร์นี่ไงตรงนี้2ตัว งัดทอมสันออกมา สาดเข้าไป ตายอีกหรือยังโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนจอแดง อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง นู่นไง ซัดเข้าหัวไปสวย เอ้ามีอีกเหรอ ยิงไม่โดน ปืนลอยปืนลอยครับผมปืนลอย สวยระเบิดอีกแล้ว เคลียร์หรือยัง มีอีกหนึ่งตัว งัดเข้าไปครับหมดหรือยัง ตรงนี้มีอีก นู่นอีก ทำไมมันเยอะจังวะ หมดหรือยังเช็คก่อน น่าจะไม่มีแล้วนะครับผม ไปเราออกขวาไปเดินไปเร็วเร็วเร็วระวังก้ม โอเคผมรอดมาได้เหลือไปทางนู้นนะผมไปวิ่งเลยวิ่ง เร็วก้มโอเค แล้วก็เข้า ซอกนู้นไปไปครับวิ่ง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  โอเคเข้ามาแล้วไหนคนคุมมือกลไม่มองตายไปซะสวย โอเค รถถังสงบแล้วครับObjective complete แล้วไงต่อ ไงต่อเก็บคา98มาหน่อยเฮ้ยเสียงระเบิดอะไรอะ โอ้พวกทหารเยอรมัน ยิงเอายิงไม่โดน เดี๋ยวผมขอเก็บคา98ก่อน เอาคา98มาสิเอาทอมสันทิ้งไปผมไม่ค่อยชอบเลย โอเคผมเข้าไปเคลียร์ข้างใน เฮ้ยยังไง สวยหัวแตก มีอีกไหมระวังของเกมนี้ทหารแม่งทุ่มเก่งนี่ไงตรงนี้ ยิงเอายิงไม่โดน โอเค อะไรแวบๆทหารมาอีกเหรอยัดระเบิดไปจริงด้วยครับถอยถอยถอย โดนแรงระเบิดบ้างไหมนะ ตายไปหนึ่งมีอีก นี่ไง ยิงไม่ถนัดเลย สวยหัวแตก ต้องอ้อมเข้าไปข้างในถึงจะยิงได้สบายเนี่ย อ้อมไปแล้วกัน อย่าให้โดน damage อย่าโดน damage นะ ไหนไหนไหนนี่ไงนี่นี่นี่สวย หมดหรือยังโอ้ยข้างนอกมาอีก ไหนอุ้ยอุ้ยจอแดงแป๊บนึง มายังไม่หยุดเลย อุ้ยเอ้าทุบไม่โดนตึกสวยเอ้าไม่ตายอีกเอ้ยโอเคตายสอง หมดหรือยัง น่าจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวผมเก็บปืนเยอรมันมาใช้ก่อน นี่แหละปืนดีปืนเยอรมัน MP40 ไหน ทหารเยอรมันมาอีก นี่กาดรอเลยไม่ต้องข้าม เอาออกมาอีกหนึ่ง ตายมีอีกหรือเปล่า จะหนีไปไหนเพื่อน สวย นี่มันธงสัญลักษณ์อะไรเนี่ยธงแดงๆเนี่ย ไปผมเข้าไปกันเถอะ เอาทางตันอ๋อนี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทำไมมีเสียงคน อยู่ข้างในแน่เลยครับผมปาระเบิดเข้าไป ใช่ไหม นี่ไงหมอบตายซะเพื่อน หมดหรือยังเฮ้ระเบิดลูกเดียวเคลียร์เลย น่าจะกำลังประชุมมันอยู่มั้งพวกทหารเยอรมัน โอเค Objective Complete ไม่ใช่ดิ checkpoint เพื่อนเรามาแล้ว ไหนข้างบนมีอะไรเอ้ยปืนกล หลบก่อนบ้าเอ้ยแม่งสาดมาแป๊บนึงโอ้ยจอแดง หลบก่อน ไหนออกมาสิเพื่อน มาทหารยังมาชักคา98แล้ว ออกมาซิ ยิงแขนไม่โดน เบิกหนึ่งนัดตายไหมอีกหนึ่งนัดสวยตายแน่นอนเดี๋ยวเคลียร์ปืนกลยิงไม่โดนจอแดงด้วยแป๊บนึง เอาใหม่ตั้งตัวก่อนแป๊บนึง มาเอาใหม่เอาใหม่ มาคราวนี้แหละ 100% สวย แตกไปอุ้ย มึงเข้ามาอย่างนี้เหรอ โผล่หัวมาโผล่หัวมาช่างแม่งชัก MP มา มีอีกหรือเปล่าข้างในแวบๆกูมาแล้วเพื่อนเซอร์ไพรส์ ทำอะไรจ้าสวยแตก เหมือนอุ้ยในประตู โอ๊ยปาระเบิดถอยก่อน โอเค เคลียร์แล้วครับผม มันมีดักแน่ๆตรงเนี้ยผมเชื่อ นี่ไงสองตัว สวย Checkpoint reset แล้วไงต่อครับผม ทหารเยอรมันมาอีกคุมปืนกลเลยยิงเข้าไป เข้ามา มากันให้หมดมาเลยกาดรอแล้ว มาเลยเพื่อนกูให้พวกมึงทั้งกองร้อยเลยเดินมา ทำอะไรจียิงกูไม่โดนหรอก มาอีกเยอะๆมาอีกเยอะๆได้เรื่อยๆมาเลยกระสุนไม่จำกัดมาดิ อะไรยืนโล่งๆก็ตายไปสิครับเอายังไม่หมด หมดหรือยังนู่นอีก สองตัวหลบอยู่หลบเก่งนะมึงสองตัวเนี่ยมา เพื่อนมึงมาเติมอีกแล้ว ตายหมดหรือยัง โอเคเคลียร์หมดแล้วไอ้ข้างหลังมาอีกบ้าเอ้ย ยังไม่หมด แม่งบุกขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย หมดหรือยัง เอานี่อีก โอเคลาก่อนตรงเพื่อนอีกตรงเพื่อนอีกยังไง มีอีกไหม หมดหรือยังเอานี่ไงวิ่งขึ้นมาตายสวย ยังไม่หมดอีกเหรอ ฮัลโหลโอ้โหเล่นซะกูจอแดงเลยไอ้นี่อีก โอเค Objective Complete นะผมไปตามเพื่อนไปเลย ไปผมตามวิ่งไปโอเคต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมเพื่อนไม่จะให้กูไปเสี่ยงตายอย่างเดียวเลยเว้ย ไหนมีอะไร เช็คขวาเช็คซ้ายตรงนี้มีแน่ๆนี่ไงยิงเข้าไป หมดหรือยังมาอีกผมว่าเยอะแน่เลยตรงนี้ ออกมาซิสวย หมดหรือยังว่าเชื่อมีอีก นี่ไงจริงด้วยมีอีกตรงนี้อีก เคลียร์หรือยัง เอามองเลยจ้าสวยตายไปครับ ยิงถังระเบิดด้วย โอเคตรงนี้เคลียร์แล้วไปต่อ ไหน ประตูเปิดอยู่มีอะไรไหม โอ้ข้างหน้ามีอะไรให้เก็บด้วยมันคืออะไร ทหารนอนอยู่แป๊บนึง MP44 เหรอไหนเอามาดิ โอ้โหปืนโคตรดีดแป๊บนึง แต่นัดเดียวตายโอเคก็ยังดี หมดยัง ว่ามีอีกแม่งกาดรอแล้วตรงไหนอีกมาปืนยิงทีเดียวตาย โอ้แต่แรงดีดแม่งมหาศาลแป๊บนึง เอ้ยยิงไม่ขึ้นแม่งเป้าลอยโอ้จอแดงแล้วหลบก่อน เอากระโดดข้ามมาอีกระวังเพื่อน ตายสวยแตก ตรงนู้นอีกหมดหรือยัง โอ้ดีอีกยังไม่หมด เคลียร์โหปืนโคตรจะดีดถ้าผมแต่ว่ามันนัดเดียวตายนะ ไปเอาผมเพื่อนสั่งละ โอ้โหทางแม่งมืดแปลกๆแป๊บนึงมีใช่ไหมมีใช่ไหม เช็คนั่นไงจริงด้วย ตายไปหนึ่ง ระเบิดเข้าไป หลังโต๊ะทำไมไม่รอดหัวแตก วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสวยมีอีกข้างโต๊ะก็ไม่รอด หมดหรือยัง โอเคเพื่อนนำไปแล้ว เปิดประตูให้กูทีเพื่อน ถีบเข้าไป แล้วไงต่อ checkpoint มาแล้ว checkpoint เอ๊ะโล่งๆ กูเชียร์รถถังยิง มีรถถังตรงนี้ด้วย โอ้โหต้องไปเพื่อนนำกูไปนำกูไป มีศัตรูข้างหน้าใช่ไหม ไหนไหนนี่ไงนี่ไงทีเดียวตายมีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า เฮ้ยปืนกลแวบๆฟืบไม่เข้าเลยว้าวไม่เข้าอีกแล้ว เปิกหัวแตกเอ้ามีอีกหนึ่ง สอง ไปครับวิ่ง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 ทหารเยอรมันอีกหนึ่งคนอุ้ยจอแดงอุ้ยหลบหลบ โอ้ยโดนโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว หลบหลังกำแพงก่อนชิดกำแพงชิดกำแพงโอเค ไหนต่ออะ มีทางให้กูไปอีกไหม ไหนเกมมึงต้องการให้กูไปไหนแป๊บหนึ่งไหนหาทางดิ อ๋อเห็นทางแล้วเห็นทางแล้วไปไปมันหันแล้วมันหันแล้ว วิ่งเลยวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง ไอ้ทหารยิงมันยิงมาแล้ว โอ้ยโดนทหารยิงเดี๋ยวหลบก่อน ไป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  ว้าตายโอ้โหยังไงอะ เอ้าต้องผ่านไงอะ กดเริ่มใหม่ดิ กลับมาที่ checkpoint แป๊บหนึ่งกูต้องผ่านยังไงเนี่ย ข้างหน้านี่มีทหารแน่ๆ2ตัวชัวร์ๆจำได้แล้วไปเพื่อนนำไปเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ทหารให้อยู่ไหน จ๊ะเอ๋นี่ไง1 kill ตรงนู้นอีก เล็งดีๆเอ้ยอย่าเบียดกูเพื่อน เปิกไม่โดนอีกแล้ว เปิกไม่โดนเอานี่อีก1ตัว สวยทีเดียวตายนู่นอย่าเบียดกูซิโอเคหัวแตก ไปครับวิ่งไปตรงนู้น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  โอเคก้มก้ม เอาเอ้ยมีทหารนี่ก่อนนี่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 ตาย โอเคเราต้องไปทางนี้เนอะเดี๋ยวรอมันหันหน้าก่อน ฟึบก้มก้มอย่าเห็นกูนะ หันหน้าไปสวยหันไปแล้ว ลุกแล้วก็วิ่ง วิ่งสุดชีวิต ตรงนี้มีทหารจะยิงเราอีกหนึ่งตัวเอาค้างแป๊บหนึ่ง ยิงแล้ววิ่งไปเอา หลบ หลบแล้วไง วิ่งไปวิ่งไอ้ทหารเยอรมันอีกโอ้ตายอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหแม่งจะวิ่งไปสุดทางอยู่แล้ว
5 minutes later.
โอเคผมรู้วิธีแล้ว นะ รู้วิธีผ่านแล้วเราทำผิดมาเองตั้งนาน โอเคคือเราจะต้องเข้าไปตรงนู้นอะเข้าไปตรงนู้นถูกแล้วเว้ย แล้วเราก็จะต้องหลบตรงหลังกำแพงนั้นย่อหลบหลังกำแพงนะทุกคนไม่ใช่เดินไป ผมก็เดินไปอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน หัวร้อนแล้วคลิปนี้อาจเป็นชั่วโมงนะเพราะผมตายไปเยอะมาก โอเควิ่งไปไม่ได้แอมกูหรอกกูรู้วิธีแล้ว ไหนมึงหันหน้าไปยังเพื่อนหันหน้าไป ไหนดิมันหันหน้ายัง หันไปไม่ต้องสนใจกูหันไปสวยมึงหันได้ใช่ไหม ลุกลุกแล้วกูก็จะวิ่ง ยิงมาเหอะกูรู้ทิกแล้วแล้วก็หลบตรงนี้ทหารตรงนี้อีกสวยตายมีอีกไหม ไหนมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว ถอยไปแล้วไอ้ทหารเยอรมันมาอีก มันถอยไปแล้ว มาอีกมาอีกมาเรื่อยๆโอเคอุ้ยอุ้ยจอแดงไอ้ทหารอีก น่าจะเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วใช่ไหม เคลียร์หรือยัง เคลียร์หรือยัง เหมือนจะเงียบ ย่อก่อน รอสงบก่อน รอสงบแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งไป เหมือนจะไปได้แล้วไปไปวิ่ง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 นี่แหละวิธีผ่าน จะไปไหน ไปไหนจ๊ะโอ้ยยิงยิงยิงแม่งยิงมาแป๊บนึงหลบก่อนกูขี้เกียจเล่นใหม่แล้ว เผลอเหรอสวยแตกโอเค เรียบร้อย สำเร็จภารกิจแล้ว Objective Complete โอ้อเมริกันเป็นฝ่ายชนะ โอ้กว่าจะผ่าน เฮ้อแม่งโคตรยากลำบากเลยทุกคน แล้วไงต่อแล้วทำไมมึงค้างกันล่ะเพื่อน มันบั๊กปะเนี่ย โหล มึงทำไงต่อต้องเดินไปด้วยเหรอ ขยับมาสิเอ้า นี่ไง มาเร็วพวก เราไปจากที่นี่กันเร็ว อ๋อจะใช้รถถังนี่ขี่พาเราออกไปจากที่นี่นะผม โอเคจบสักที ไหนดูเวลาซิเวลาทั้งหมด13นาทีคือไอ้ที่เห็น13นาทีนี่ไม่ใช่นะถ้าสมมุติว่าเราตายนี่มันจะไม่นับเวลานะถ้าเราตายอ่ะคือผมตายไปหลายรอบมากเอาตรงๆผมตายไปแบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะขอใช้คำหยาบเลยคือตายโคตรจะเยอะทุกคน เอาล่ะครับผมในส่วนของ kill ก็ kill ไป127 headshot 48นะผม โอ้โห kill เยอะพอสมควร kill เยอะไม่พอตายเยอะด้วยนะ เอาละครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนี่อย่าลืมกดไปด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราเนอะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ